ฝีมือการบัดกรีก็โอเค พอไปวัดไปวาได้ ถือว่าผ่าน ทำความสะอาดเรียบร้อย อันนี้ต้องระวังเนี่ยเพราะว่ามันเป็น อันนี้มันใช้ไฟ AC แล้วมันมีโอกาสที่มันจะช็อตได้ ไฟ AC แล้วก็ มันเป็นตัว switching มันตัวตรง C อ่ะมันก็จะมีไฟ 300 โวลต์ไฟสูงด้วย นะเราต้องระวัง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่าง F Train เด็กฝึกงานนะครับ EP ที่ 3 จริงๆ EP นี้จะต้องเป็น EP ที่ 4 นะครับ เพียงแต่ว่าใน EP ที่ 3 มันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ คลิปมันยังปะติดปะต่อยากนะครับ วันนี้แนะนำเด็กฝึกงานซ่อมจอ LED นะครับ เป็นจอมอนิเตอร์ยี่ห้อ HP นะครับ เป็นจอคอมพิวเตอร์ ตัวนี้ภาคจ่ายไฟใช้เป็นไฟ AC นะครับ ทางเข้าเป็นไฟ AC ไฟเลี้ยงส่วนมากมันก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบ ไฟ AC เสียบสาย AC เข้าส่วนมากจะเป็นแบบเก่า แบบใหม่ส่วนมากก็จะเป็นอะแดปเตอร์กันหมดแล้วนะครับ แต่รุ่นนี้ก็ยังเป็นกลางเก่ากลางใหม่ นี้จะพาไปดูการซ่อมนะครับ ก็คือตัวบอร์ดภาคจ่ายไฟนะครับรุ่นเก่าๆนะครับ อายุงานประมาณนี้ส่วนมากบอร์ดภาคจ่ายไฟเนี่ยมันจะ ตะกั่วมันจะร่อนนะครับ หรือว่าเราอาจจะเรียกว่าปิ้นร่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือตะกั่วมันเสื่อมสภาพนั่นเองนะครับ ก็จะแกะมาดูว่า C บวมไหม ถ้า C ไม่บวมก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือจะย้ำบอร์ดอย่างเดียว แล้วก็จะแนะนำการถอด IC ROM ของตัวจอเนี่ยมาแฟลชในภายนอกนะครับ ก็คือถอดตัว IC ออกมาแฟลชภายนอก ซึ่งการแฟลชจอเนี่ยมันสามารถแฟลชได้ทั้ง ที่แบบแกะเครื่องกับไม่แกะเครื่องนะครับ วันนี้ไหนๆก็แกะเครื่องแล้วก็จะสาธิตการแฟลช ROM นะครับ โดยการยก IC ออกมาแฟลชด้วยนะครับ จะไปดูกันนะครับ RT809F พอเราเสียบครั้งแรกบางทีมันยังไม่เจอ เพราะว่า driver มันยังไม่มี บางทีเราเปิดโปรแกรมขึ้นได้แต่มันยังไม่เจอ เพราะว่าตัว driver มันยังไม่ได้ลง แต่ส่วนมาก Windows 10 อ่ะ มันจะฉลาด เวลาเราลงไปสักพักหนึ่งอ่ะ ถ้าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้ บางทีเดี๋ยวมันหาให้เราเจอได้เอง แต่ถ้าไม่เจอเราก็ต้องมาลงเอง เราติ๊กที่ตัวเนี่ยเราลองดูว่าใช่หรือไม่ใช่เราดึงออกก็ได้ มันหายไปนะ แล้วเสียบอีกที เนี่ยพอมา Edition ขึ้นมา จะเห็นว่า USB Serial Port ตัวนี้นะมันไม่มี driver มันคือของตัวนี้แหละ นี่เราต้องมาคลิกที่ตัวนี้ก่อน แล้วมาที่อัปเดต เรามีไฟล์อยู่เราคลิกที่ Browse เราไปเลือก ตัวที่เราเก็บโปรแกรมไว้นะมันจะมี driver อยู่ นี่คือตัวนี้นะฮะ RT809F เราติ๊กที่ตัวโฟลเดอร์มันน่ะไม่ต้องไปเปิดไฟล์ก็ได้ ไม่ต้องเปิดไฟล์ก็ได้เราคลิกโอเคเลย แล้วก็ next เนี่ยมันเจอแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้มันลงให้เพราะเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้ แสดงว่ามันลงเองไปพร้อมๆกับที่เราไปเลือกไฟล์นี้พอมันได้แล้วก็ไม่เป็นไร คราวนี้เราก็มาเลือก เปิดโปรแกรม เรามาเปิดโปรแกรมเลย อันนี้ทำ shortcut มาไว้หน้าเดสก์ท็อป หรือว่าไว้ตรง taskbar ก็ได้ คลิกที่ตัวมันนะครับคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมา เปิดโปรแกรมขึ้นมาเสร็จนะ เราดูที่ตรงนี้ เนี่ย มาคลิกตรงนี้มันจะ auto ให้เรา มันจะค้นหาเบอร์ auto เนี่ยมันเจอแล้ว อันนี้คือเบอร์ เนี่ยตัวเนี้ย 25L2026 อันนี้ก็คือเบอร์ IC ROM ตัวนี้ที่เราจะทำการแฟลช เบื้องต้นถ้าเกิดเราต้องการเก็บไฟล์นี้ไว้นะเราก็ read แต่เรารู้แล้วว่าตัวนี้ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่ามันเสียเราไม่ต้องการแล้ว เราลบได้เลย คลิกที่ erase นี่คือลบไฟล์ออก เราอยากรู้ว่าเราลบเสร็จแล้วเนี่ย ตัวไฟล์มันเป็นแบบไหนเราก็มาดู ถ้ามันขึ้น FF อย่างนี้นะ บางทีมันอาจจะค้างอยู่ มันอาจจะมีไฟล์เก่าค้างอยู่ เรากด read ก่อนก็ได้ แต่ตัวนี้ความจุมันน้อย มันก็เลยเคลียร์ตัวเองได้เร็ว เราก็มาดูไฟล์พวกนี้มันขึ้นเป็น FF ทั้งหมดเลยเนี่ย FF ก็คือภายในตัว IC ตอนนี้มันว่างเปล่าแล้ว ไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ในตัว IC แล้ว IC ตัวนี้ตอนนี้ว่างเปล่าแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ ไปเปิดไฟล์ Open อันนี้ก็คือไฟล์ที่เราเก็บไว้ ไฟล์ต้องตรงรุ่นนะ ก็คือไฟล์ก็ต้องตรงรุ่น เราก็ต้องจำให้ได้ว่าไฟล์มันอยู่ไหน ตัวรุ่นของมัน คลิกตัวไฟล์เสร็จเรามาคลิก Open Write Write ก็คือเขียน แปลตรงๆตามตัวเลยก็คือเขียน แต่ถ้าเราไปเจอโปรแกรม <coughs> ตัวอื่นๆ มันอาจจะไม่ได้เขียนว่า Write มันอาจจะเขียนว่าโปรแกรม นะก็คือการทำงานเหมือนกัน เราคลิก Write มันก็จะวิ่งของมันไปมีเปอร์เซ็นต์โชว์อยู่ ระหว่างที่มันวิ่งก็จะเห็นว่าไฟมันจะกระพริบกระพริบอยู่อย่างนี้ ก็รอจนมันทำงานครบ 100% ตัวนี้ เราจะเห็นว่ามันเขียนตั้งแต่มันเริ่มต้นเขียน นะก็เขียนมันแจ้งว่าเขียน success ก็คือเขียนเสร็จ มัน auto verify ให้เราก็คือ verify success เหมือนกัน ก็คือการยืนยัน เสร็จเรียบร้อย ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันยืนยันให้เราเสร็จเรียบร้อยจริงหรือเปล่า เราก็มาคลิกที่ verify ก็ได้ ลองคลิกดูก็ได้ ถ้า verify โอเคก็แสดงว่าใช้ได้ เราลองย้อนมาดูที่ buffer อีกทีหนึ่ง เราจะเห็นว่ามันจะมี อะไรไม่รู้ยึกยือเต็มไปหมด มันคล้ายๆภาษาต่างดาว อันนี้เหลือคือข้อมูลที่เราเขียนลงไปในตัว IC อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ในตัว IC แล้วตอนนี้ ถึงขั้นตอนนี้ก็คือเสร็จแล้ว เราก็ปิดได้เลย ก็ปิดตัวโปรแกรม เราก็ถอด IC ออกไปบัดกรีใส่บอร์ดได้เหมือนเดิมแล้ว เวลาบัดกรีเข้า ใช้ขาข้างใดข้างหนึ่งเข้าไว้ก่อน เอาหัวมุม หัวมุมด้านไหนก็ได้สักมุมหนึ่ง พอมันอยู่แล้ว ลองหันดูว่ามันรอบๆด้านนะ มันลงล็อกทุกขาไหมพอมันลงล็อกแล้วก็ บัดกรีอีกมุมหนึ่งทะแยงมุมก็ได้ มันมั่นคงแล้วตอนนี้ แล้วก็ใช้ตะกั่วบัดกรีครับ ขนาดของตะกั่วมันก็มีผลต่องานเหมือนกันมันก็ต้องเลือกขนาดให้ถูก กับงาน ถ้าเกิดเราใช้เส้นใหญ่บางทีมันก็ ไปติดกับขามันได้ มันก็เบียด นี่เดี๋ยวมีบอร์ดเสียๆเดี๋ยวค่อยๆฝึก การวางตัวชิปให้สี มันสำคัญเพราะว่า ต่อไป อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างมันจะเป็นขาชิปแบบนี้ทั้งหมด โอเค เรียบร้อย นี่คือย้ำบัดกรีมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้ว ก็ ล้างบอร์ดมาเรียบร้อย ฝีมือการบัดกรีก็โอเค พอไปวัดไปวาได้ ถือว่าผ่าน ทำความสะอาดเรียบร้อย ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราต้องฝึกอีกเยอะ นะ มันผ่านแล้วล่ะ โอเค แต่ว่า ยังไม่โปรเท่าไหร่ เราทำบ่อยๆ มันจะชำนาญ พอเราชำนาญแล้วมันก็จะความสวยงามมันก็เกิดขึ้น เอาเริ่มต้นเราประกอบไว้คร่าวๆก่อน ลอง test ก่อน ก่อนที่จะประกอบเข้าโครงมัน อันนี้ต้องระวังเนี่ย เพราะว่ามันเป็น อันนี้มันใช้ไฟ AC มันมีโอกาสที่มันจะช็อตได้ ไฟ AC แล้วก็มันเป็นตัว switching แล้วมันตัวตรง C อ่ะมันจะมีไฟ 300 โวลต์ ไฟสูงด้วยนะเราต้องระวัง อันนี้เราก็หาอะไรมาลองไว้ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็หาวางในจุดที่มันปลอดภัยกว่านี้ แล้วก็ลองเปิดดู มันแจ้งให้เช็ค มันกลับหัวอยู่ มันแจ้งให้เช็ควิดีโอเคเบิล ก็แสดงว่ามันให้เช็คสายสัญญาณภาพ มันก็แสดงว่าน่าจะโอเคแล้ว จริงตัวนี้นอกจากแฟลชแล้วมันยังสามารถใช้งานเป็น VGA เป็นสัญญาณภาพออกมา test ได้ เมื่อกี้เราแฟลช ROM โดยการถอด IC ออกมาแฟลชนะ คืออยากให้เห็นวิธีการแฟลชโดยการถอด แต่จริงๆการซ่อมจอเราสามารถแฟลชผ่านพอร์ตตัวนี้ได้นะ พอร์ต ISP นะฮะ ก็คือการเสียบอย่างนี้แหละ เสียบด้านนี้นะ แล้วขั้นตอนการทำงานก็เหมือนเราใช้โปรแกรมทุกอย่างปกติเหมือนกัน เหมือนเมื่อกี้เลย เพียงแต่ว่าตรงเราต้องไปเลือกเป็นเมนู ISP เมื่อกี้เราเลือกโหมดการเขียนโดยเขียนลง IC นะทีนี้เราตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วเมื่อกี้มันให้เช็คสายสัญญาณแสดงว่าภาพน่าจะมาแล้ว น่าจะรับภาพได้แล้ว ถ้าเราจะ test สัญญาณภาพเราก็ test ที่พอร์ต VGA in อ๋อไม่ใช่ test ที่พอร์ตนี้เหมือนกันนะ test ที่พอร์ตนี้เหมือนกัน แล้วก็เราแค่เสียบสายไฟเลี้ยงของมัน นี่ก็เสียบสายไฟเลี้ยงปกติ 5 โวลต์ มาแล้ว status คือจะวิ่งอยู่ แล้วก็จะเห็นอยู่ตารางของ อันนี้คือสัญญาณภาพที่มันออกจากตัวนี้ แต่ว่าความละเอียดของตัวเครื่องแฟลชนะ ตัวนี้สัญญาณภาพมันออกจะอาจจะไม่ match กับจอ อาจจะเห็นว่าภาพมันมีส่วนที่หายไป มันบางทีเราอาจจะหลงบั๊กคิดว่าจอมันเป็นเส้น นี่เราตัวเมนูเนี่ยมันจะเปลี่ยนของมันไปเรื่อยๆนะให้เราดู เวลาขึ้นหน้าข่าวเราก็สังเกตว่ามันมี dot หรือไม่มีตารางพวกเนี้ย ตารางค่าของมันมันเพี้ยนไหมอะไรพวกนี้สีเหล่านี้ อันนี้เราใช้สัญญาณภาพจากตัว PC ใช่ไหม อันนี้ที่มันแจ้งอยู่ใช่ไหม คือความละเอียดของภาพมันมากไป มันอาจจะรับไม่ได้ งั้นลองค่อยๆปรับลงมานะเริ่มโอเคแล้ว ก็แสดงว่าจอตัวนี้มันรับความละเอียดได้นะครับ resolution รับได้แค่ 1,800 คูณ 1,280 คูณ 1,200 1,224 ก็คือต่ำกว่านี้ก็ได้ นะครับ ต่ำกว่านี้อีกก็ได้นะ แต่ถ้า 1,440 ตัวนี้ไม่ได้ สังเกตดูมันจะแจ้งเราว่า out of range ก็คือ range ตัวนี้มันเกินกว่าที่ตัวจอมันรับได้นะ ถ้าเราจะเทสจอตัวนี้เราก็ใช้ตัวความละเอียดที่มันรับได้ของมันสูงสุดก็คือ 1,280 ก็โอเคตามนี้ที่เหลือก็ ประกอบจำได้ไหมประกอบ
จำได้
จำได้โอเคประกอบ สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ได้ดูก็คิดว่า น่าจะพอเห็นหรือพอได้แนวทางในการตรวจซ่อม จอนะครับไม่ว่าจะเป็นจอ มอนิเตอร์เองหรือว่าจอทีวีก็หลักการก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับคลิปนี้ก็คงต้องพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ